เอาแล้ว จำแล้ว จำแล้ว จำลิฟต์ จำลิฟต์ อุ้ย ไอ้แดง จมแล้ว จมแล้ว
ว่าแล้วตัว
ว่าแล้วมันต้อง <laughs> ได้งาน ได้งานว่าหยัง
อยู่จนได้
อย่าไปฟันเลย อย่าไปฟุตเวิร์กมัน ถ้าลงจั่งซั่นแล้ว ได้งาน ได้งานออกแล้ว กันหัวแดกจั่งซั่นจั่งใดมันเรียบร้อยอยู่แล้ว
ที่ยังไงว่าถอยก่อนเลย
ทุกเที่ยวละ
ทุกเที่ยวแล้ว
ซื้อโน้นนั่นในขั้นที่ถอย
ยังไม่มีคนบอกยังแล้วเลยติ
ใช่ไหม สันโน้น
ถอยลงมาเลยครับ ถอยลงมา
ถอยลงมายาวเลยง่ายกว่า
ครับ แต่บาทแรกกูเลย
<laughs> ความมีอะติ
ความมีแล้ว มาจังได๋
ไอ้อ้นขับมาคืออยู่เว้ย
ขับแต่บาทถอยเข้า บาทกูน่ะ
พิงหน้าพิงหลังความอีกต่างหากดิ
ความอีกต่างหากหมดแล้ว
<laughs>
ดีแต่ได้อยู่บาทผาดกูแล้ว เขาได้ถอยลงมา
มันที่มอตั้งแต่นั่นแล้ว ล้อหลังมาลงให้เสื้อ
โอ้ย ขับมาถึงแน่นะโว้
ขับมากะตีกันแล้ว
ขับมาที่ไหนเลย
เบิดบนแล้ว เบิดบนแล้ว คอนเทนต์แล่นมาหายังวะ
กูหมดล้อเลยว่ะ
มักม่วนคักอีหลี
ใช่
จมเบิดล้อเลย ตัวที่เด็ด ตัวที่เด็ด อู้ จำลิฟต์ครับ ขาครับผม อู้ย มันถอยมาหลายคันเนาะ สิอยู่กันเตีย
อยู่ ประจำอยู่คู่ทางก่อน
คู่ทางก่อน ลาดปูนแล้วไป มีห้อย
ว่าอย่าง
เป็นแน่นบางคนแน่นครับ
ไปเล่นมา
JTV มาซ้ำ
กับคนเราก็ต้องย่านเรา
เออ
ข้าง น้ำหนักคนกระท่วงไปแห้งแล้ว
ไปจมาทางนี้รอล้างอาจมมือก่อน
ส่งมาเลยส่งมาเลย
ตื่นต้องหลายเนาะ จมมือเก่า
เนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวมาทำกันสิ
<laughs> เอ้ย
รันยาวๆครับรันยาวๆ
ตึงเอง
บ่เกิน
เกิน
โอ้ย รถพ่วงแล้วมาดันเอา
กินมามาเลย
ผีพงอ่ะ
ตากินอยู่
ผีพงเราประมาดอก
เราจะให้
มาถือกับหวดก้อนแหละ
เอารถเคนมา ยกขึ้นเลย
ที่ใส่เราไปเคียน
ฮะ
จำได้ล่อหลังลงมานั่นโอ้ยดินยัง
โรงงาน
เออ
ไปจ้างเขามาที่สมงเท่าไหร่เขา
จากเขามาตีคือกันแล้ว
คนขับกันเดือนละ300,000
คนขับก็ไปบวชอยู่นั่นติ
คนขับเขาบวชด้วยนะ มีเงินจ้างเขากี่คนคิดเป็นชั่วโมงในรถเคนเนี่ย
โอ้
ไปอีกก็ได้นะมดขึ้นมาอีกได้ไหม ไปอีกครับอีก คนเกียร์
ฟัง
นะ
ฟังเลย
ฟังอะไร
ยันติดนี่มาฟัง
ไปไปไป
เออพอได้คอนเทนต์ไหนแม่นเนาะอดเนาะ
เราจะดีฮะเขาบ่ได้เงี้ยเขา
เลยเห็นเลยตามสบาย
ความคิดเห็นแต่เขาดีใจเขา
เห็นละพอเท่า บอกว่าได้นี่กินบอกว่าได้
อืม
เดี๋ยวติดอยู่
ก็จะว่าอะไรพอเท่าพอเท่าอะไรก็ได้
ถอยมาจากคุณถอยมาได้หรือ
พอเท่าผมเอง
จาก
ว่า
ครับสะบัดเขาไปแล้วมันว่า
ความบุญแล้ว
มันหนักเนาะ
นี่มัน ต่อมันก็ถอยมาได้แหละนี่ปุ่นถอยมาจากปุ่นก็ห้วย มันรวมแต่อยู่ปุ่นแล้ว
รวมแล้วอยู่คนเดียว
เอา
ไปตาม
อยู่ปะเนี่ยเอาอยู่ เอา
เริ่มเป็นร่องแล้วนะเริ่มเป็นร่องแล้วผมฟังนั่นครับ ผมฟังนั่นฟังนั่นมันเป็นโน้นฟังนั่น เปิดมาเป็นพักลำบากก็เขาเลยแค่หน่อยรถมาขุดเลยไม่เหมือน
อืม
เดี๋ยวสบายแน่จังเลย ไปถ้าลาดปูนพุ่นเอาไว้บัด
แมงจังมัน
เล่นไปเล่นมามันก็แข็งแล้วเขาจะเล่นดู
เออนี่แข็ง
ไปครับ เออ ที่ไม่เห็นมันเลย
บอกแล้วมันก็วางก็ได้ แต่ฝนมาตกมาแข็งนี่
ว่าเขายำดูว่า ปั๊ม มันท่านมีน้ำหนัก
ตามนั้นมันมีน้ำหนัก